ชมรมการกีฬาต้านภัยยาเสพติด เตรียมจัดฟุตบอลการกุศล รวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 7 ปทุมธานี และครั้งที่ 8 สกลนคร ระหว่างทีมสมาคมผู้สื่อข่าวส่วนภูมิภาค พบกับทีมตลกคณะเหยินสกอร์เปียน มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนที่ยังขาดแคลนค่ะ
ปรับเจ้านาย ปูนปูน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2566 พลโทอนันต์เครือแก้ว ประธานจัดการแข่งขัน พร้อมด้วยพลตำรวจตรีขวัญชาติไขแสง ที่ปรึกษาโครงการ ป๋าแหง่มครับเจ้านาย ตลกคณะเหยินสกอร์เปียนคนหน้าเหมือน และสื่อมวลชน ร่วมแถลงข่าวจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษ รวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติด ครั้งที่ 7 และครั้งที่ 8 ระหว่างทีมสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ส่วนภูมิภาค พบกับทีมตลกคณะเหยินสกอร์เปียนคนหน้าเหมือน เพื่อมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนที่ยังขาดแคลนนะคะ ชมรมการกีฬาต้านภัยยาเสพติด ขอขอบพระคุณผู้ที่ร่วมให้การสนับสนุนทุกท่านเป็นอย่างสูง และขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ไปร่วมชมร่วมเชียร์การแข่งขันฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษ รวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติด ระหว่างทีมสมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ส่วนภูมิภาค นำทีมโดยป๋าแหงมครับเจ้านาย พบกับทีมตลกคณะเหยินสกอร์เปียนคนหน้าเหมือนค่ะ โดยการแข่งขันฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษ รวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 7 จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ สนามกีฬาทูปะเตมี ถนนพหลโยธิน ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ เพื่อมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนที่ยังขาดแคลน 5 โรงเรียน ได้แก่ 1 โรงเรียนวัดบ้านไร่ประชานุกูล หมู่ 5 ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร 2. โรงเรียนวัดยางหัก หมู่ 13 ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี 3. โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ หมู่ 2 ตำบลดอนทอง อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี 4. โรงเรียนวัดสิริจันทาราม หมู่ 13 ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี และ 5 โรงเรียนวัดบางกอบัว ขลิบราชบูรณะ ตำบลบางกอแก้ว อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ส่วนการแข่งขันฟุตบอลการกุศลนัดพิเศษ รวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 8 จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 9 มีนาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ สนามวีหักซ็อกเกอร์ เลขที่ 71 ถนนรัฐบำรุง ตำบลธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ เพื่อมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนที่ยังขาดแคลน 5 โรงเรียน ได้แก่ 1 โรงเรียนบ้านหนองสาราราชบำรุง 205 หมู่ 9 ตำบลฮางโฮง อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร 2 โรงเรียนบ้านตับเต่าโนนจันทร์ ตำบลพุ่มแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม 3 โรงเรียนคำฮีเบญจวิทย์ ตำบลโพนทราย อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร 4 โรงเรียนหินลาดนารายสาร ตำบลบ่อแก้ว อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ และ 5 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 91 บ้านโคกจักจั่น ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
การกุศลนัดพิเศษนะจ๊ะ จากชมรมการกีฬาต้านภัยยาเสพติดนะครับ มาร่วมใจกันนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่ 7 นะครับนะที่สนามทูปะเตมีนะ เพราะฉะนั้น ขอกราบเรียนเชิญนะครับนะ สมาคมผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์ส่วนภูมิภาค แล้วก็ พวกเราตลก เจิญตะกอเปียน เจอกันแน่นอนนะจ๊ะ เราจะสร้างความสุขให้ท่านนะ